สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับน้องเจนทออโต้อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะน้องเจนก็ยังอยู่ที่ธอร์ออโต้สาขา 2 นะคะ วันนี้น้องเจนก็มีรถสุดหรูระดับผู้บริหารมาแนะนำให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ กับเจ้าคันนี้เลย Toyota Camry 2.0G โฉมปี 2019 นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวโฉม All New สีดำ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางเข้าศูนย์ทุกระยะนะคะ ทั้งถ่ายน้ำมันเครื่องทุกๆ 10,000 โล และยังถ่ายน้ำมันเกียร์ทุกๆ 40,000 โลเลยนะคะ น้องเจนขอบอกก่อนเลยนะคะว่ารถคันนี้เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ผ่านการทำความสะอาดเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาชมทั้งภายในและภายนอกตัวรถเลยนะคะ เริ่มกันที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ กระจังหน้าสีเทาสวยหรู มาพร้อมกับโลโก้โตโยต้าเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ไฟที่ได้นะคะจะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED นะคะ และยังมีเซ็นเซอร์ข้างหน้าให้อีก 2 จุดนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ล้อนะคะ ล้อที่ได้นะคะจะได้เป็นล้อแม็กอัลลอยเดิมจากโรงงานนะคะ ปี 2024 ขอบยางขนาด 16 นิ้วสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ กระจกมองข้างที่ได้นะคะ จะได้เป็นกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างด้านข้างกันต่อนะคะ โครงสร้างด้านข้างนะคะ ไม่มีรอยขีดรอยข่วนหรือรอยชนรอยกระแทกเลยนะคะ สีดำสวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ภายในรถกันนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากฝั่งผู้โดยสารกันก่อนนะ ประตูนะคะจะมีม่านบังแดดมาให้อีกด้วยนะคะ กระจกไฟฟ้าแบบออโต้นะคะ ภายในนะคะจะได้เป็นโทนสีดำนะคะ เบาะที่ได้จะเป็นเบาะหนัง ไม่มีรอยแตกรอยขาดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันต่อนะคะ ไฟท้ายนะคะจะได้เป็นไฟ Full LED นะคะ มีไฟเลี้ยวในตัวนะคะ และยังมีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมด 4 จุดนะคะ และยังมีกล้องมองหลังแบบปรับระยะแสดงผลที่หน้าจอด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคนขับกันต่อนะคะ ตรงประตูนะคะจะมีที่ปรับกระจกออโต้นะคะ มีปุ่ม central lock และปุ่มปรับกระจกมองข้างไฟฟ้านะคะ และยังมีปุ่ม Memory Seat สำหรับจดจำที่นั่งฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารด้านข้าง เบาะที่ได้นะคะจะได้เป็นเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถปรับเสียงควบคุมเสียงได้ผ่านพวงมาลัยเลยนะคะ คอนโซลกลางนะคะ จอที่ได้นะคะจะได้เป็นจอทัชสกรีนนะคะ ระบบสัมผัส สามารถเชื่อมบลูทูธได้นะคะ แอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะ เกียร์ที่ได้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ข้างๆมีที่วางน้ำให้ด้วยนะคะ เบรกเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของห้องเครื่องกันต่อนะคะ น้องเจนต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าห้องเครื่องยังไม่ได้ผ่านการทำความสะอาดมาเลยนะคะ เครื่องที่ได้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซี หรือ 2.0G นะคะ ระบบ VVTiW นะคะ น้ำมันล้วนฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะคะ สติกเกอร์เดิมจากโรงงานอยู่ครบนะคะ ไม่มีแกะนะคะ รถคันนี้นะคะไม่เคยชนหนักหรือจมน้ำเลยนะคะ ห้องเครื่องสวยๆแบบนี้เลย ปกติรุ่นนี้จะขายกันอยู่ที่ 679,000 บาท แต่ที่ทออโต้เราขายแค่ 659,000 บาทเท่านั้น ใครที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร 0902620707 ติดต่อเซลล์น้องเจนได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้น้องเจนด้วยนะคะ คลิปหน้าน้องเจนจะรีวิวรถคันไหน กดกระดิ่งไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องเจนขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ